สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ในรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกามันจะมีพื้นที่สวนเล็กๆในเขตเคลที่เป็นถิ่นทุรกันดารพื้นที่โดยส่วนใหญ่จะมีแต่ป่าและภูเขาจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ก็จะราวๆ สองหมื่นหนึ่งพัน คนในวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันเก้า เวลาประมาณ หกโมงสิบห้า นาทีมีครอบครัวหนึ่งได้ชักชวนญาติๆที่ใกล้ชิดกันไปหาบรรพบุรุษที่สุสานแห่งหนึ่งซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสถานที่ตั้งสุสานแห่งนี้ค่อนข้างซับซ้อนและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาเจอถ้าไม่เคยไปมาก่อนเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนจะไปสุสานแห่งนี้เป็นครั้งแรกมันค่อนข้างยากมากเพราะมันจะต้องจอดรถทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรแล้วเดินเข้าไปเรื่อยๆมันจะเป็นทางเท้าที่แคบและคดเคี้ยวอยู่พอสมควรคือเวลาเดินไปเรื่อยๆมันจะมีบ้านร้างตามทางเดินซึ่งมันทำให้บรรยากาศรอบๆมันดูหลอนๆและน่ากลัวเพราะบ้านเหล่านั้นมันถูกปล่อยทิ้งร้างไว้และไม่มีคนอยู่มาหลายปีแถมยังมีซากรถเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้อีกหลายคันแต่อย่างที่บอกครับคนที่ไปสุสานแห่งนี้บ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าที่นี่เป็นอย่างไรแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็แทบไม่มีเลยด้วยความที่เขตเคลเป็นพื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยป่าแต่มันก็จะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิดมันเคยมีคดีเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งผู้คนแถวนั้นทุกคนจำเป็นที่จะต้องพกอาวุธติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าใครก็ตามที่เจอคนแปลกหน้าในพื้นที่เปลี่ยวโอกาสที่คนพวกนั้นจะทำในสิ่งที่ไม่ดีมันมีความเสี่ยงสูงซึ่งนี่จึงเป็นที่มาของการออกไปไหนมาไหนโดยที่ไม่พกปืนไม่ได้วกกลับมาที่ครอบครัวหนึ่งที่กำลังเดินทางเท้าไปสุสานเพื่อไปเคารพและระลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้วครับครอบครัวนี้มาด้วยกันประมาณเก้าคนมันเป็นเหมือนการรวมญาติอย่างหนึ่งที่พวกเขาได้นัดแนะกันมาแล้วหลังจากนั้นก็จะแวะไปหาอะไรกินกันต่ออย่างที่ได้กล่าวไปครับหนึ่งในสมาชิกครอบครัวนี้ก็ได้พกปืนลูกซองติดตัวมาด้วยเพื่ออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบรรยากาศในวันนั้นมันเป็นวันที่ลมเย็นๆไม่ร้อนมากพวกเขาได้เดินตามกันไปเรื่อยๆเป็นแถวๆตามหลังกันไปเพราะเส้นทางเดินมันแคบมากสักพักมีเสียงของเด็กคนหนึ่งที่มาด้วยกันตะโกนร้องเสียงดังหลายคนต่างตกใจและรีบหันกลับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนที่พกปืนมาด้วยได้รีบวิ่งเข้าไปถามหลานว่าเป็นอะไรซึ่งหลายๆคนก็ได้แต่มองดูไปรอบๆก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติจะมีก็แต่รถกระบะคันสีแดงคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วแต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังมองไม่เห็นหรือไม่ได้สังเกตคือถ้าเรามองไปไกลๆจนสุดสายตามันจะมีเหมือนกับร่างคนเปลือยกายถูกแขวนคอติดอยู่กับต้นไม้และเสียชีวิตไป จากนั้นด้วยความที่ทุกคนกำลังตกใจและกลัวกับสิ่งที่เห็น พวกเขาค่อยๆตั้งสติแล้วเดินกลับไปที่รถ จากนั้นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนี้ได้โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ดังนี้ครับ
State Police Emergency Line. Can I help you?
Yeah, we were just uh, went up to the cemetery on Double Creek Road, and uh, there's a man up there. He's hanging from a hanging from a tree.
กว่าตำรวจจะมาถึงก็ใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมง จากนั้นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวที่ชื่อเจอรี่ วีเวอร์ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เขาได้พาตำรวจไปยังที่เกิดเหตุตามลำดับ ตอนนั้นแสงสว่างของแดดเริ่มลดลงเรื่อยๆ ทั้งตำรวจและเจอรี่ต่างรู้สึกตกใจ และกลัวกับภาพที่พวกเขาได้เห็นเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ข้อมือและข้อเท้าของชายคนนั้นถูกพันด้วยเทปพันสายไฟสีเทา พร้อมผ้าคีริ้วสีแดงที่ยัดเข้าไปในปากของเขา แถมยังมีเทปพันรอบศีรษะและแว่นตาของเขาอีก นอกจากนี้ตัวตนของเหยื่อถูกระบุให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งมันจะมีบัตรประจำตัวของเขาห้อยลงมาใกล้หูขวาของเขา ซึ่งบัตรนี้เป็นของสำนักงานสำรวจสำมะโนประชากรของทางรัฐครับ และบนหน้าอกของเขาถูกเขียนด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่ สาม ตัว จากปากกามาร์กเกอร์สีดำว่า เอฟ อี ดี ที่ย่อมาจากพนักงานของรัฐบาล หรือพนักงานราชการนั่นเองครับ ส่วนลักษณะการเสียชีวิตของเขาคือ งอเข่าเอนลงไปข้างหน้าเหมือนท่าของคนที่กำลังจะคุกเข่าครับ เท้าแตะพื้น มีเชือกสีขาวพันรอบคอ นอกจากนี้คนตายยังคงสวมถุงเท้าไว้อยู่ ตำรวจได้เช็คดูป้ายบัตรประจำตัวของชายคนนี้อย่างละเอียด สิ่งที่เห็นคือรูปใบหน้าของผู้ตาย รองลงมาเป็นตำแหน่งงานและชื่อของเขาครับ โดยชายคนนี้มีชื่อว่าวิลเลียม บิล สปาร์คแมน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี มีพี่น้องทั้งหมด สอง คน เขาเป็นลูกชายคนโตของบ้าน เขาเป็นครูผู้ช่วยให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง ด้วยความที่เขายังไม่สามารถเป็นครูได้แบบเต็มตัว สิ่งที่เขาสามารถทำเพื่อหารายได้เพิ่มก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่สำมะโนให้กับทางรัฐ ที่คอยไปเคาะประตูบ้านเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนราษฎรในแต่ละครัวเรือน วิลเลียมแต่งงานกับภรรยาของเขา แต่ไม่ได้มีลูกด้วยกัน จากนั้นได้หย่าร้างกันไป ต่อมาวิลเลียมในวัย สามสิบสาม ปีตอนนั้นเขาได้อุปถัมภ์เด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และอยู่เป็นโสดเรื่อยมา วิลเลียมจริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนหรือเด็กๆเสมอ เขามักจะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาอยู่บ่อยครั้ง แต่เสียดายที่เขาดันมาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง การรักษาแน่นอนว่าต้องใช้ยาเคมีบำบัดอย่างคีโมไปเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญคือการดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง นี่ถึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่วิลเลียมอยากจะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สำมะโน ที่นอกจากจะได้เงินเพิ่มแล้ว เขาก็ยังได้ออกไปเดินตามบ้าน มันก็เป็นเหมือนกับการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เห็นตัวหนังสือบนหน้าอกของวิลเลียม หลายๆคนก็ได้แต่คิดว่าคนร้ายอยากจะสื่ออะไรถึงพนักงานของรัฐหรือไม่ เพราะวิลเลียมเองก็ทำงานให้กับรัฐบาลอยู่เหมือนกัน มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการเตือนให้กับพนักงานคนอื่นๆระวังตัวไว้ด้วยหรือเปล่า จากนั้นไม่นานตำรวจได้ส่งร่างของวิลเลียมไปให้กับทีมแพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพต่อไป เหตุการณ์ในเขตเคลย์ทั้งหมดต้องย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะชื่อเสียงด้านความไร้ระเบียบของเขตนี้ยังคงดำเนินต่อไป และการที่มีการลอบสังหารนั้นมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเลือกตั้ง หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งได้บรรยายถึงเขตนี้ว่าเป็นเขตนองเลือด เป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจจากนักข่าว หรือนักสืบมากนักเวลาเกิดเหตุร้ายอะไรก็ตาม แต่ความรุนแรงได้ลดลงไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งในยุคนั้นจะเน้นไปที่อุตสาหกรรมถ่านหินที่เฟื่องฟูเป็นอย่างมาก และทำให้ผู้คนแถวนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ยั่งยืนอย่างที่ทุกคนคาดฝัน เหมืองถ่านหินส่วนใหญ่ถูกปล้นไปโดยเปล่าประโยชน์ในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จากนั้นคนหลายๆคนได้เปลี่ยนจุดประสงค์ในการดำรงชีวิตด้วยกัญชา ที่ได้เข้ามามีบทบาทแทนที่อุตสาหกรรมถ่านหินในฐานะสินค้าส่งออกที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาคทางตะวันออกของรัฐเคนตักกี้ และเป็นที่รู้จักว่าเป็นสวรรค์ของนักชิม Moonshiners คือ Moonshiners เป็นชื่อทั่วไปสำหรับเรียกเหล้ากลั่นที่ต้มกินแบบผิดกฎหมาย โดยที่มาของชื่อนี้มาจากการต้มเหล้าในบริเวณกลางแจ้ง ใต้แสงจันทร์นั่นเองครับ เมื่อรายละเอียดการเสียชีวิตของวิลเลียมได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนเป็นข่าวครึกโครมขึ้นมา หลายคนเกิดความสงสัยว่าวิลเลียมอาจจะถูกสั่งเก็บเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวพันกับรัฐบาลหรือเปล่า จึงทำให้มีการเสนอข่าวในทำนองที่ต่อต้านรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ด้วยความที่กัญชานั้นยังไม่ถูกบรรจุว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายในสมัยนั้น มันจึงทำให้พ่อค้ากัญชา หรือคนซื้อมักจะถูกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ตามจับกุมอยู่เสมอในช่วงต้นปี สองพัน จนถึงช่วงที่วิลเลียมเสียชีวิตไป และทำให้ผู้คนที่ทำมาหากินทางด้านนี้ รู้สึกผิดหวังและโกรธแค้นรัฐบาลมาก ตำรวจได้ไปสอบปากคำชาวบ้านในละแวกนั้น และได้คำตอบมาอย่างน่าตกใจประมาณนี้ครับ คือชาวบ้านท่านหนึ่งได้บอกว่ามีพนักงานของทางรัฐมาหาที่บ้าน เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง เขาบอกว่าเขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร และเขาได้หยิบปืนขึ้นมาโชว์ และพูดว่านี่คือสิ่งที่เขาจะทำ ถ้าหน่วยงานรัฐมาหาด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ดี และมันก็ไปประจวบเหมาะบนร่างของวิลเลียมที่ถูกเขียนด้วยตัวย่อที่สื่อถึงรัฐบาลพอดี และตำรวจคิดว่าฆาตกรต้องการที่จะสื่อสารและขู่พวกเขาอยู่ แต่หลังจากที่ตำรวจเช็คสภาพศพในวันนั้น พวกเขาไม่เห็นร่องรอยของการต่อสู้แม้แต่นิดเดียว ไม่มีแม้แต่รอยยางรถที่ผิดสังเกต รอยรองเท้าก็ไม่มี และเจ้าหน้าที่ได้กระจายกันออกไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ แต่ไม่พบอะไรผิดปกติเหมือนกัน จากนั้นตำรวจได้ตรวจดูรถกระบะของวิลเลียม และได้นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเช็คดู แต่ไม่พบอะไรอีกครับ สิ่งที่พบในรถก็จะมีพวกกระเป๋าแล็ปท็อป แต่ไม่มีแล็ปท็อปอยู่ด้านใน ไม่มีกระเป๋าเงิน และไม่มีโทรศัพท์ ไม่พบคราบเลือดใดๆในรถ นอกจากนี้ศพของวิลเลียม ไม่ว่าจะเป็นซอกเล็บ ที่แขน เชือก หรือเทปพันสายไฟสีเทาก็ดี มันไม่พบอะไรเลย มันแปลกมากจริงๆสำหรับตำรวจ หรือฆาตกรคนนี้อาจจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเก่งอยู่พอสมควร สิ่งที่พวกเขาคิดได้ตอนนี้คือ วิลเลียมอาจจะถูกสังหารจากที่อื่น แล้วนำมาทิ้งไว้ในป่าใกล้ๆกับสุสานหรือไม่ จากนั้นตำรวจได้เช็คดูที่บ้านของวิลเลียมแต่ก็ไม่ได้เจออะไรที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้แต่มันจะมีรอยยุบแปลกๆบนไม้ในบ้านของเขาที่เป็นเหมือนกับแรงดันของเชือกอะไรบางอย่างเป็นหยักๆแต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรครับพวกเขาได้ไปสอบถามข้อมูลอื่นๆจากผู้คนที่รู้จักวิลเลียมจึงได้เบาะแสมาหนึ่งประเด็นว่าวิลเลียมมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนะกับลูกบุญธรรมของเขาพวกเขามีปากเสียงกันค่อนข้างบ่อยตำรวจที่ได้เบาะแสนี้มาทำให้พวกเขาเริ่มมุ่งเป้าไปที่ลูกบุญธรรมของเขาแล้วครับซึ่งในประวัติบนระบบของตำรวจเห็นได้ชัดเลยว่าในอดีตประวัติลูกบุญธรรมของเขาไม่ได้ใสสะอาดเลยแม้ว่าจะมีอายุได้เพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นคือเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อนที่วิลเลียมจะเสียชีวิตลูกบุญธรรมถูกจับในข้อหาขโมยปืนและอยู่ในเรือนจำนานถึงหกเดือนเลยครับพอตำรวจพยายามจะติดต่อหาเพื่อที่จะเชิญให้เขามาพูดคุยถึงเรื่องวิลเลียมแต่ตำรวจไม่สามารถหาตัวลูกบุญธรรมคนนี้ได้เลยเขาได้หายตัวไปอย่างน่าสงสัยพอเวลาได้ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันลูกบุญธรรมได้เดินทางเข้าไปยังสถานีตำรวจและในมือเขาพกเอกสารติดตัวมาด้วยครับเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจากไปของพ่อแน่นอนเขายืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างแน่วแน่แถมอธิบายถึงช่วงเวลาของวันนั้นว่าเขาอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่ซึ่งทั้งอาทิตย์นั้นรถของเขาพังและเวลาจะไปไหนมาไหนเขาต้องพึ่งรถของเพื่อนตลอดเวลาจะไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้แน่นอนแต่จากท่าทางของเขามันดูกระวนกระวายผิดปกติอยู่พอสมควรดูน่าสงสัยมากๆเหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นฆาตกรในคดีนี้และเอกสารที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่คือเอกสารจากบริษัทประกันชีวิตที่วิลเลียมได้ระบุไว้ว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปลูกบุญธรรมจะได้เป็นผู้รับประโยชน์ทั้งหมดซึ่งยอดเงินก็จะอยู่ที่จำนวน สามแสน ดอลลาร์หรือประมาณสิบล้านบาทครับตำรวจเริ่มเอะใจมากขึ้นเพราะการที่คนที่มีบุญคุณกับเราเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆเขาก็น่าจะมีปฏิกิริยาที่เศร้ากว่านี้แต่มันผิดกันกับลูกบุญธรรมครับคือเขาแค่ต้องการที่จะยืนยันอย่างเดียวว่าเขาไม่ใช่คนร้ายซึ่งเขาไม่มีแม้แต่น้ำตาน้ำเสียงก็ดูไร้อารมณ์และก็ยื่นเอกสารเงินประกันที่เขาจะได้ให้กับตำรวจดูอีกทีในเอกสารนั้นก็จะมีสิ่งที่วิลเลียมได้เขียนไว้บางส่วนก่อนเสียชีวิตดังนี้ครับถ้าลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วยังทำตัวไร้สาระอยู่อีกให้หยุดเสียเถอะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อลูกจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้พอถามถึงลูกบุญธรรมว่าไปเจอจดหมายฉบับนี้มาจากไหนเขาบอกว่าเขาเอามันมาจากในลิ้นชักในห้องทำงานของพ่อเพราะพ่อเคยเอ่ยและพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตอยู่บ่อยๆเพราะอย่างที่ทราบว่าวิลเลียมนั้นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและอาจจะเสียชีวิตตอนไหนก็ได้หลังจากที่ทีมแพทย์ได้ทำการชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยหมดแล้วผลตรวจต่างๆได้ออกมาดังนี้ครับนักพยาธิวิทยาได้เปิดเผยอย่างแรกเลยว่าสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นพบว่ามันเป็นภาวะขาดอากาศหายใจ มีเลือดที่รั่วไหลออกมาจากหูของวิลเลียมเป็นผลมาจากหนอนแมลงวัน ไม่มีรอยช้ำบริเวณข้อมือและข้อเท้าสองข้าง เหมือนเอาเทปมาพันไว้งั้นๆ ตรงแขนมันหลวมอยู่พอสมควร จึงทำให้รู้ว่าระหว่างที่วิลเลียมถูกเทปรัดไปที่ข้อมือข้อเท้า เขาไม่ได้แสดงถึงการขัดขืนหรือต่อสู้เลย สิ่งที่สำคัญคือ นี่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาตายหลังจากที่ถูกเทปมัดแล้ว หรือเขาอาจจะเสียชีวิตไปโดยไม่ตั้งใจจากภาวะขาดอากาศหายใจ หรืออาจจะเป็นเพราะเขาจงใจฆ่าตัวตายนั่นเองครับ แล้วจัดฉากให้ดูเป็นเหมือนการฆาตกรรม พอตำรวจได้เช็คดูประวัติพยานต่างๆที่ได้รวบรวมมาทั้งหมด ทำให้ลูกบุญธรรมของวิลเลียมได้ถูกกาชื่อออกจากผู้ต้องสงสัยไปแล้วครับ จากนั้นนักมนุษยวิทยาได้มาดูแลศพต่อ เขาเปิดเผยว่าวิลเลียมมีกระดูกหักที่คอมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว และกำลังจะหายเป็นปกติ นั่นหมายความว่าอาการบาดเจ็บที่คอมันเคยเกิดขึ้นในอดีต และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของเขาเลย สิ่งนี้ทำให้รู้ว่าวิลเลียมน่าจะฝึกแขวนคอตัวเอง หรือพยายามที่จะทำให้ตัวเองหายใจไม่ออกหรือไม่ เพราะจากประวัติของเขาไม่เคยมีปัญหาถึงขั้นใช้ความรุนแรงกับใครเลย ต่อมามันได้มีบุคคลต้องสงสัยคนใหม่เพิ่มขึ้น โดยชายคนนี้มีชื่อว่าโลเวล อดัมส์ เป็นคนที่รู้จักกับวิลเลียมมานานหลายปี โลเวลเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่ออยู่ใน list ที่วิลเลียมเขียนไว้อีกฉบับก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งตัวโลเวลเองก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา และยอดเงินที่โลเวลจะได้ คือยอดเดียวกันกับที่ลูกบุญธรรมจะได้รับเลยครับ โดยเหตุผลที่ถูกเขียนลงไปในจดหมาย จะมีประมาณว่า ทุกครั้งที่ออกไปทำงานสำมะโนในพื้นที่ เขามักจะชวนให้โลเวลมากับเขาด้วย โดยเป็นการจ่ายเงินให้ เจ็ดจุดห้าสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือเกือบเกือบสามร้อยบาทครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าในเขตเคลมันไม่ได้ปลอดภัยซะทีเดียว และในการที่มีโลเวลอยู่ มันเป็นเพียงการเพิ่มความปลอดภัยให้กันมากกว่า แต่โลเวลบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่พิเศษไปกว่าเพื่อนเลย และหาเหตุผลไม่ได้ด้วยว่าทำไมวิลเลียมถึงอยากยกเงินบางส่วนให้ มันมีหลายๆส่วนที่ตำรวจคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ จึงได้ให้เขาเข้าเครื่องจับเท็จดู ว่าสิ่งที่จะพูดต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร ตำรวจได้ถามประมาณว่าวิลเลียมเคยมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเครียดๆบ้างหรือเปล่า โลเวลบอกว่าเท่าที่เขาจำได้ มันจะมีอยู่บางครั้งนานมาแล้ว มันเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอยู่หลายเดือน เขาเหมือนมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับมะเร็ง และมีความคิดที่อยากจะจบชีวิตตัวเองลงอีก ซึ่งเขาคิดว่ามันคงเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของคนที่ถ้าไม่ถึงจุดต่ำสุดของชีวิตจริงๆ คงไม่มีความคิดแบบนี้แน่นอน แต่จากที่เขาทราบ วิลเลียมเหมือนจะหายจากการเป็นมะเร็งแล้ว ซึ่งหลังจากที่ทำคีโม มันมีการตอบสนองของร่างกายที่ดี มันสู้กับโรคมะเร็งได้ และท้ายที่สุดวิลเลียมก็ปลอดภัยจากมะเร็งไปในที่สุด แต่โลเวลไม่แน่ใจว่ามันมีคนคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเขาอยู่หรือเปล่า โลเวลได้ชี้เป้าไปที่พวกต่อต้านรัฐบาลในช่วงนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้พอมีคำถามอื่นๆเข้ามาโลเวลได้แต่ปฏิเสธอย่างเดียวจนในท้ายที่สุดเขาไม่ได้แสดงพิรุธอะไรให้กับเจ้าหน้าที่ได้เห็นเลยและโลเวลถูกตัดชื่อออกจากบุคคลต้องสงสัยไปตามลำดับจากนั้นตำรวจได้เชิญให้ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวหนังสือให้มาตรวจสอบวิธีการเขียนตัว เอฟ ดี อี ว่ามันจะมีอะไรที่คนธรรมดามองไม่เห็นหรือไม่คือตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่าตำรวจจะไขปริศนา เอฟ ดี อี บนหน้าอกของวิลเลียมได้อย่างไรนักวาดภาพประกอบมืออาชีพได้นั่งดูลายเซ็นทุกตัวอย่างละเอียดเธอรู้สึกได้ถึงการเขียนของคนร้ายตรงเส้นด้านบนของทุกตัวอักษร เอฟ ดี อี โดยเธอใช้เรียกมันว่าหยาดน้ำของหมึกที่ปรากฏตรงส่วนท้ายของเส้นตัวหนังสือที่ถูกเขียนทุกตัวมันแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเริ่มเขียนทุกตัวจากด้านล่างสุดแล้วเขียนต่อไปถึงข้างบนสุดนอกจากนี้ตัวหนังสือที่ถูกเขียนบนหน้าอกช่วงอื่นๆมันดูราบรื่นบ่งบอกถึงความแน่วแน่และมั่นใจที่จะทำมันดูเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของจังหวะทั้งหมดและบอกได้เลยว่าวิลเลียมคือคนที่เขียนตัวอักษรพวกนี้ให้กับตัวเองครับจะสังเกตเห็นจากรูปนี้ได้ทันทีเลยว่าเวลาเขียนจบลายเส้นของตัวอักษรมันจะไปหยุดอยู่ที่ด้านบนทุกตัวและตัวอย่างจะเป็นดังนี้ครับตามข้อมูลต่างๆมันแสดงให้เห็นได้อย่างสอดคล้องกันครบทุกอย่างครับและตำรวจตอนนี้เชื่อแล้วว่าวิลเลียมฆ่าตัวตายจริงส่วนคนที่เขียนตัวอักษร เอฟ อี ดี ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากตัวเขาเองและเขาเขียนมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่บ้านก่อนที่จะออกไปในป่าใกล้สุสานเพื่อจัดฉากดังกล่าวและมันก็จะไปสอดคล้องกับเหตุผลอื่นๆเช่นทำไมไม่พบรอยยางรถคันอื่นเลยนอกจากของเขาคนเดียวที่อยู่ใกล้ๆกับศพทำไมถึงไม่มีรอยช้ำหรือรอยขัดขืนระหว่างถูกรัดที่ข้อมือและเท้าทำไมถึงไม่มี ดี เอ็น เอ อื่นๆถูกพบบนตัวเขาหรือในรถเลยนอกจากนี้ทำไมถึงมีเทปมารัดไว้ที่ตรงแว่นตาด้วยตำรวจเชื่อว่าวิลเลียมถ้าถอดแว่นหรือทำแว่นตกอาจจะมองลำบากและทำให้ไม่สามารถจัดฉากได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกประเด็นหนึ่งคือเชือกที่ผูกมัดกับต้นไม้มันไม่ได้สูงอะไรเลยซึ่งตอนที่ตำรวจไปพบร่างของเขาในตอนนั้นวิลเลียมอยู่ในท่าที่กำลังงอเข่าเอนไปด้านหน้าแถมเท้ายังติดพื้นอีกซึ่งถ้าเขาอยากจะเอาชีวิตรอดจากการถูกแขวนคอจิตใต้สำนึกของคนเรามันจะต้องดิ้นรนลุกขึ้นเพราะเท้าติดพื้นแต่นี่เขากลับไม่ทำอะไรเพื่อเอาตัวเองออกมาจากความตายตำรวจจึงออกมาแถลงข่าวเรื่องทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า และสรุปออกมาว่าหลักฐานทุกๆอย่างได้ชี้ไปที่วิลเลียมทั้งหมดและเขาอยู่คนเดียวในที่เกิดเหตุมาโดยตลอดเขาคือคนที่จัดฉากฆ่าตัวตายเพื่อให้ดูเหมือนเป็นการถูกฆาตกรรมเหตุผลนี้ทำให้คดีของวิลเลียมได้ถูกปิดตัวลงไปตามลำดับตำรวจคาดว่าเหตุผลของวิลเลียมที่อยากจะเอาเงินประกันไปให้กับลูกบุญธรรมและโลเวลก็เพราะว่าเขาอยากให้ชีวิตของลูกและโลเวลมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เงินประกันจะมีการส่งโอนต่อให้ผู้รับประโยชน์ก็ต่อเมื่อวิลเลียมตายจากการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเท่านั้น และไม่มีนโยบายที่จะจ่ายเงินออกให้สำหรับการฆ่าตัวตายครับ ปัญหารุมเร้าอีกอย่างคือ วิลเลียมทำงานเป็นครูผู้ช่วยมาเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปี แต่ไม่สามารถหางานแบบเต็มเวลา หรือที่เป็นงานประจำที่โรงเรียนเหมือนคนอื่นๆเขา มันทำให้วิลเลียมรู้สึกท้อแท้มากขึ้น ส่วนเรื่องของลูกบุญธรรมที่เกเรไปวันๆ ดูไม่มีอนาคตเท่าไหร่ หางานทำก็ไม่ได้ เข้าออกคุกอยู่บ่อยครั้ง อนาคตดูไม่สดใสเอาเสียเลย มันจึงเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เขาตัดสินใจทำแบบนี้ ตำรวจเชื่อว่าวิลเลียมทำการแสดงละครที่ยิ่งใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ซึ่งน่าจะเป็นเพียงแค่วิธีเดียวที่จะช่วยชีวิตลูกชายของเขาจากความยากลำบากทางการเงินไปได้ตลอดชีวิต ส่วนโลเวลที่ไม่ได้เป็นญาติแต่กลับมีชื่อรับเงินเป็นยอดเดียวกัน มันแสดงให้เห็นว่า หรือพวกเขาอาจจะมีอะไรที่หลายๆคนยังไม่รู้ก็เป็นได้ ถ้าชีวิตบีบให้ตกต่ำ อย่ายอมเป็นก้อนหินที่ตกน้ำ แต่จงเป็นตะวันตกดินที่สิ้นแสงเพื่อขึ้นฉายในอีกฟากฟ้าหนึ่ง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ